สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะหนีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไป One Day Trip ที่เกาะมันในเกาะมันกลางกันนะครับ ก่อนอื่นกลับโทรศัพท์เป็นแนวนอน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมกันครับ ทริปนี้ใช้แบงค์เทาหนึ่งใบ แบงค์แดงสองใบ มีทอน เกาะมันในและเกาะมันกลาง คือหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ ทริปนี้เรา local tour กับล่องเลกันนะครับ เราไปเช็คอินตอนเช้ากันเก้าโมงครึ่งกันนะครับ พี่ๆพนักงานก็จะแนะนำต่างๆ ตอนนี้เราก็กำลังไปขึ้นเรือระหว่างนี้เราไปดูโปรแกรมกันนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราก็จะไปเกาะมันในกันนะครับ พักผ่อนหย่อนใจที่เกาะมันกลางนะครับ แล้วก็กินข้าวตอนเที่ยงไปดำน้ำตอนบ่ายแล้วก็กลับกันนะครับ เรือเดินทางเป็นเรือสองชั้นนะครับ วิวสวยมาก ข้างหน้านี้คือเกาะมันในนะครับ น้ำใสไหม เห็นตัวปลาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเกาะแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกาะมันใน จากนั้นเราก็เดินเข้าไปข้างในอีกนะครับ เกือบหนึ่งกิโล ถ้าถามว่าในนี้มีอะไร ตามนี้เลยครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์ทะเลแล้วก็บ่ออนุบาลเต่าทะเลนะครับ ต้องบอกเลยว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ข้าราชการนะครับ ยังจำกัดบางเรื่องนะครับ เข้าไปข้างในทุกคนต้องสวมแมสนะครับ พี่ไกด์เราก็ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเต่าทะเลนะครับ
แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งสำหรับเต่านอกกรงนะครับเขาสามารถกินแมง
ทุกคนสนใจมาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเห็นไหมครับใต้คางของเต่าเราสันนิษฐานว่าได้สูญพันธุ์ไปแล้วแต่เมื่อเร็วๆนี้เราค้นพบว่าเขาอยู่ในประเทศไทย
หลังจากนั้นพี่เขาก็พาเราไปดูเต่าอนุบาลกันนะครับ ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าผมมาที่นี่ผมสงสัยทำไมคนเยอะจังเลย ก็ถามเขาว่ามาทำอะไรกันเยอะแยะ เขาบอกว่าเป็นอาสาสมัครครับ มาเก็บขยะกันรอบๆเกาะ อืม ดีแบบนี้ก็มีด้วย หลังจากชมเต่าเสร็จนะครับ เราก็ไปที่จุดหมายของเราครับ คือเกาะมันกลางครับ เป็นเกาะส่วนตัวนะครับ เกาะนี้เรือเข้าไม่ถึงนะครับ พี่ก็จะเอาเรือเล็กมารับนะครับ เรือท้องแบนครับ เนื่องจากระดับน้ำมันตื้นนะครับ เรือเราเข้าไม่ถึงครับ เห็นหินปะการังเลยครับ น้ำใสมาก ผมว่าเป็นการหนีฝุ่นที่คุ้มมาก มาเที่ยวกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับ น้ำเย็นๆใสๆนะครับเดี๋ยวเราลงจากเรือกันนะครับ เราก็ไปหาจองที่นั่งกันให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน เดี๋ยวเราไปล้างเท้ากันนะครับ แล้วก็ไป welcome drink กัน หลังจากนั้นก็ไปกินขนมกินข้าว เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย ก่อนเราจะออกไปดำน้ำกันนะครับ แนะนำเพื่อนๆเลยว่าให้ซื้อขนมของกินไปเลยนะครับ เพราะว่าบนเกาะไม่มีอะไรขายนะครับ เห็นแพตรงนี้ไหมครับ แพตรงนี้ไม่ว่างเลยฮอตจริงๆ แย่งกันถ่ายรูปผมไม่ได้ถ่ายเลยนะ อาหารมื้อเที่ยงครับ เป็นข้าวผัดนะครับ ที่จริงเป็นอาหารทะเล แต่ว่าเขาทานไม่ได้ พี่ๆทางทีมงานก็ใจดีนะครับ ผัดข้าวผัดให้ พอมีเวลาเหลือก่อนไปดำน้ำพี่เขาก็จะพาเราไปชมทะเลแหวกนะครับ ผมก็อ่ะ เกาะนี้มีทะเลแหวกด้วยเหรอ ทะเลแหวก เราก็ไม่เคยเจอทะเลแหวกเป็นยังไง เห็นแต่ในคลิปที่มันยาวๆเกือบกิโลนะครับ ผมก็เดินตามเขาไปต้อยๆๆ คือมันต้องขึ้นภูเขาพอไปถึงจริงๆทะเลแหวกมันเป็นแบบเนี้ย อืม ทะเลแหวก ถ่ายรูปนิดนึงแล้วก็กลับ หลังจากนั้นพี่ก็เรียกไปดำน้ำนะครับ ส่วนผมนั้นไม่เอาอะ มันไม่ไหว มันร้อนจริงๆ ฝุ่น พี เอ็ม บนฝั่งหนาอยู่นะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆก็ผมก็ไปถ่ายรูปรอบเกาะกันนะครับ และหลังจากนั้นก็รอเวลาหมดเวลาพอดีเราก็ขึ้นฝั่งกัน หมดแล้วครับ จบทริปสำหรับวันนี้ ทริปหน้าเราไปเที่ยวไหนเรามาติดตามกันนะครับ บาย